ครั้งแรกเนี่ยเราก็ใช้ระบบแบบเชิงรุกนะครับเพราะว่าบรรณารักษ์หรือว่าคณะกรรมการของเราเนี่ย จะเอาหนังสือนะครับในเวลาว่างเนี่ยก็จะพาไปที่บ้านเลยนะครับพาไปให้เขาดูว่าเอ๊ะชอบหนังสืออะไรบ้างไหมหนังสืออะไรที่สนใจบ้างไหมก็ให้เขายืมไปนะครับให้เขายืมพอยืมไปอ่านแล้วก็ตกลงกันว่าจะส่งเมื่อไหร่อ่านจบแล้วมาส่งนะครับปรากฏว่า หลังจากที่ได้ทำแบบนี้มาเนี่ยนะครับพอครั้งต่อไปเนี่ยจะไม่ต้องไปส่งแล้วนะครับพอเขาอ่านแล้วก็เกิดความรู้เกิดความเข้าใจเขาก็มายืมนะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ส่งเสริมให้คนได้อ่าน นะครับ แล้วก็วิธีการหนึ่งก็คือ นักเรียนเพราะว่านักเรียนในช่วง วันเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ย มีการสอนของสมาคมครุสำคัญนะครับก็สอนเป็นประจำก็ให้เด็กเนี่ยใช้เวลานอกจากที่เรียนทางด้านศาสนาแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาว่างตรงนี้ครับมาอ่านหนังสือเพราะว่าหนังสือบางเล่มเนี่ยครับมันตรงกับในหลักสูตรของสมาคมครุสำคัญเช่นภาษาอาหรับมันมันมีประวัติศาสตร์นะครับมันมี เรื่องสำคัญต่างๆมากมายนะครับซึ่งบางบางบางเล่มเนี่ยมันตรงกับหลักสูตรของที่เราสอนในวันเสาร์อาทิตย์ก็แสดงว่าเด็กมันมีประโยชน์มากนะครับนั่นก็คือวิธีการส่งเสริม ถามว่าประโยชน์ที่ได้รับนะครับผมว่าตอนนี้ ความรู้สึกที่แท้จริงนะครับว่า ท่านที่คิดโครงการนี้มาผมว่า ท่านได้รับผลบุญมหาศาลมากเลยนะครับเพราะว่าเราพูดถึงหลักความเป็นจริงว่าการที่เราให้ความรู้นะครับถ้าเราเป็นอาจารย์นะครับเราสอนใครเนี่ยเราสอนหนึ่งวันสอนหนึ่งชั่วโมงเราก็สอนแค่เรื่องเดียวแต่ในคราวเดียวกันเมื่อเรามีหนังสือไปตั้งไว้ตรงนี้นะครับคนสิบคนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้สิบอย่างในเวลาเดียวกันนี่คือสิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับฉะนั้นผมว่าความคิดที่ท่านมีตรงนี้นะครับ ผมว่าท่านได้ผลบุญมากมายนะครับบางทีได้มากกว่าอาจารย์ที่สอนอยู่อีกเพราะว่าเราสอนคนคนเดียววันหนึ่งได้เรื่องเดียวนะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งบางทีบางคนไปสอนปั๊บเนี่ยบางคนเรื่องที่อาจารย์สอนรู้แล้วนะครับคนก็คุณของเขาเขาก็ไม่ไม่สนใจไม่อยากจะฟังแต่ลักษณะที่เรามีหนังสือพร้อมอยู่ในมัสยิดอย่างนี้นะครับมีหนังสือมากมายเนี่ย คุณต้องการอยากรู้เรื่องอะไรคุณก็สามารถไปหาได้เลยนะครับ แสดงว่าไอ้นี่ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับมันทำให้เราทุกคนเนี่ยได้เข้าใจได้รู้อูนะบางคนหลายคนครับที่มาบอกกับผมว่าเออ เรื่องอะไรผมไม่เคยรู้เลยเช่นว่าประวัติศาสตร์ต่างๆใช่ไหมครับประวัติศาสตร์แม้กระทั่งประวัติศาสตร์ประเทศไทยหรือว่าเรื่องของ การประกอบอาชีพนะครับทุกอย่างเพราะมันมีครบอยู่ในนั้นหมดแล้วฉะนั้นนี่คือระบบการที่เราส่งเสริมคนให้มีความรู้ความเข้าใจให้คนได้รู้สึกลืมตาขึ้นมาเออการที่เรามามัสยิดนั้นนะครับนอกเหนือจากที่เราได้เคารพภักดีต่อพระเจ้าแล้วเนี่ยเราก็สามารถได้รับความรู้จากตรงนี้ไปด้วย อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนนะครับมีความรักความเข้าใจและรักใกล้ชิดกับมัสยิด
ที่ผมได้ฟังมาก็คือ จากแม่บ้าน คนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านห้วยโศกนั้น เขาบอกว่าเขายืมหนังสือไปแล้วเขาได้ประสบผลสำเร็จ ในเรื่องของการปรุงอาหาร ในเรื่องหนึ่งก็เรื่องของข้าวกล้อง เรื่องของข้าวกล้องที่เขาเอาไป ปรุงให้ลูกของเขากินเขาก็มีลูกอยู่เก้าคน นั่นคือเป็นอาหาร ในตอนเช้านั่นคือผลสำเร็จ แล้วก็จากหนังสือที่เราได้รับไปนั้น มันก็ มีในเรื่องของการ เพาะปลูกนะครับเหมือนอย่างตัวของกระผมเองถ้าผมได้อ่านในหนังสือ โดยที่เดิมทีผมก็ได้ ปลูกแตงกวา ประสบผลสำเร็จมาน้อยแต่ได้เอาวิธีจากหนังสือนี้มาก็คิดว่านั่นคือเป็น สิ่งที่ พวกท่านทั้งหลายได้เอาวิชา ที่ประเสริฐสุดมาให้กับผมโดยที่ได้ประสบผลสำเร็จในไร่หนึ่งก็ตกในประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนั่นคือ เอ่อความประสบผลสำเร็จสำหรับตัวของผมเองในเรื่องของการอ่าน ในเรื่องของการเรียนรู้
แม้กระทั่งจะเป็นผู้ใหญ่หรือเยาวชนก็แล้วแต่แทนที่จะไปนั่งร้านน้ำชาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสิบโมงเช้าตอนเช้านะครับไม่ได้ทำอะไรเลย ก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงวิถีความเป็นอยู่ตรงนั้นได้นะครับเปลี่ยนแปลงสังคมตรงนั้นได้นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อันนี้น่าจะไว้ไว้อันสุดท้ายครับเดี๋ยวสรุปไว้สุดท้ายตรงนั้นเนาะ เป็นทุนทางปัญญา อยากอ่านอ่านได้เลย อันนี้ครับเกิดประโยชน์นะครับเป็นทุนทางปัญญาที่ทุกคนไม่ต้องลงทุนเลยนะครับอยากอ่านก็อ่านได้เลยอยู่ใกล้ตัวนะครับตรงนี้คือประโยชน์ที่เราได้รับนะครับไม่ต้องลงทุนไม่ต้องไปไกลนะครับไม่ต้องออกไปจากพื้นที่ไม่ต้องออกไปจากชุมชนสามารถที่จะหยิบหนังสือมาอ่านได้เพราะมันอยู่ในชุมชนของเราแล้วไม่ต้องไปที่ เขาเรียกว่าที่ห้องสมุดของอำเภอห้องสมุดของจังหวัดไม่ต้องไปครับวันนี้เรามีแหล่งหนังสือที่ สามารถจะเรียนรู้ได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะบ้านผมครับที่มัสยิดบ้านผมเนี่ยเปิดให้ยืมทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับปิดประมาณปิดการยืมประมาณ สามทุ่มครับประมาณนั้นนะครับปิดในการยืมและก็สุดท้ายครับประโยชน์ที่เราได้รับก็คือจากหนังสือหมุนเวียนครั้งนี้ก็คือได้ทั้งดุนยอและอาคิเราะห์ก็คือแปลว่าได้ประโยชน์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าอย่างแน่นอนนะครับเกิดประโยชน์ขึ้นเกิดประโยชน์ขึ้นทั้งผู้ให้และผู้รับ อย่างแน่นอนตรงนี้นะครับในเรื่องของหนังสือ
ในการ ดูจากรายการยืมหนังสือนะครับก็คือ ผู้หญิง ผู้หญิงนะครับก็คือเป็นผู้ใหญ่ส่วนมากจะมีน้อยมาก นอกนั้นก็อันดับหนึ่งก็คือเด็กนะครับเพราะว่าเด็กเป็น เขาเรียกว่า ต้องการที่จะ อยากรู้อยากเห็นนะครับ เด็ก แล้วก็คิดว่า การจัดระบบ ในอนาคตต่อไป ก็คือ ในในหนังสือหมุนเวียนนี้นะครับ ก็คือ มันมีประโยชน์มากมายนะครับ ที่คิดว่าเป็นประโยชน์ก็คือมีมากเหลือเกินนะครับก็คือ เราได้ มาสร้างความสัมพันธ์กันในแต่ละ มัสยิด สองวงนะครับสองวง วงที่หนึ่งก็คือมีสี่มัสยิดวงที่สองแล้วก็ได้ไปมาหาสู่กันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับในการ จัดการ เรื่องระบบหนังสือ
ในอนาคต ก็ ทาง ผู้ดูแลหนังสือได้ประชุมกันและก็คิดว่าจะ จัดทำโครงการ จัดหาหนังสือเพื่อไว้ประจำมัสยิดเพื่อให้มีการอ่านได้อย่างต่อเนื่อง สุดท้าย อยากให้โครงการหนังสือหมุนเวียนดำเนินต่อไปจนถึง วันกิยามะฮ์และ และการที่โครงการจะดำเนินต่อไปได้ ก็จะต้องมี คณะกรรมการเครือข่ายเพื่อที่เพื่อที่จะขับเคลื่อนพัฒนาโครงการ อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณขอบพระคุณต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ให้ทางทางนำ ให้เราทุกคนได้อยู่ในแนวทางของพระองค์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์